คนจ๋าตอนนี้เราถึงห้าแยกปากรถหาบ่มีรถ ถึงแล้วจ้ะ สบายดีพี่น้องสบายดีเบิร์ดสุขุทุกคนเบิร์ดทุกหม่องทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง YouTube สาวลาวคนอินดี้สองพี่น้อง ตอนนี้อยู่ป้ายรถเมล์จ้ะพี่น้องสิไป ลินเดอะมอลล์งามบ่ว่านเนาะพี่น้องเพราะว่ามื้อนี้น้ำหยุดงานเนาะทุกคนก็เลยสิพาออกไปรอไปเที่ยวพี่น้องเลยตอนนี้ก็ถ่ายอยู่อัน คิวบ่แม่นพี่น้องอยู่ป้ายรถเมล์เนาะถ่ารถสองแถวสิไปลงรถอยู่ ท่าน้ำปากเกร็ดแล้วก็ต่อรถเมล์ไปเดอะมอลล์งามวงศ์วานเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งไปชมบรรยากาศนำกันเด้อพี่น้องเป็นจังไดไปผู้เดียวเด้อจ้ะทุกคน ค่ารถเมล์สิบบาทพี่น้อง ไปลงท่าน้ำปากเกร็ด บ่ได้นั่งรถเมล์ ประมาณ สองสามปีนี่แหละพี่น้อง สิ่งเป็นสิ่งพี่น้องเอ้ย รอบสามปีพี่น้องนั่งรถเมล์ คนจ๋าตอนนี้เราถึงห้าแยกปากเกร็ดแล้วนะคะ แล้วเราจะข้ามไปนั่งรถสายสามสองฝั่งนู้นนะคะทุกคนเพื่อต่อรถเมล์ไปเดอะมอลล์งามบัววานนะคะทุกคน ไม่รู้ทางเลยค่ะทุกคนแต่เราก็ถามคนขับรถเมล์เมื่อกี้ว่าถ้าเราจะนั่งรถสายสามสอง ต่อไป เดอะมอลล์งามบัววานเราต้องลงตรงไหนเขาก็เลยว่าลงตรงห้าแยกปากเกร็ดแล้วก็ข้ามไปฝั่งโน้นเลยแล้วก็ข้ามสะพานไปนั่งรถเมล์สายสามสอง อันนี้ก็คือห้าแยกปากเกร็ดนะคะทุกคน ป้าคะ ไปทุกคน ค่ะน้ำลายนี่แหละ อันนี้เป็นหาแยกปากเกร็ดเนาะพี่น้อง ต้องอย่าถ่ายคลิปต้องอย่าข้ามถนนเลย อาจจะประมาณนี้แหละ ตามไปน้ำป่าเราเลยเนี่ยทุกคน บ่เคยมาเนาะ ประมาณนี้แหละพี่น้อง นั่งรถตู้ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อถ้าบ่มีรถเมล์
ก็ไปนะ
ค่ะ เดี๋ยวสิไปรถตู้เนาะพี่น้องเพราะว่าจังสิได้ไวแน่ รถตู้ประจำทางครั้งแรกพี่น้อง
ไม่ได้คนออกมามาได้ห้าแยก
ถึงแล้วจ้ะพี่น้องเดอะมอลล์งามวงวานเดี๋ยวเราจะข้ามสะพานลอย ไปเดินเล่นกันนะคะทุกคนแล้วก็ไปดูด้วยกันเนาะว่าจะสวยงามขนาดไหนนะคะทุกคน ไปกันเลยจ้าทุกคน พี่น้อง คนขอทาน คนขอทานตามสะพานลอยพี่น้องเอ้ย ขึ้นมาฮอดแล้ว นี่พี่น้อง อยู่ฝั่งนี่ก็มีตลาดคือกันพี่น้องเอ้ย ตลาดตั้งแต่คิวรถเมล์ผู้ใดยามมาฮอดพี่เนาะ เขาเจ้าขายของ บ่ฮู้ว่าชื่อตลาดหยังเนาะพี่น้อง นี่จ้าทุกคนเราถึงแล้วเดอะมอลล์งามวงศ์วาน อ่า ก็ใหญ่อยู่ได้แหละพี่น้อง แต่ว่าเราสิเข้าไปเบิ่งข้างในเนาะว่าสิเป็นจั่งใด ข้างหน้าก็มี อันน่ะป้ายรถเมล์คือกันพี่น้องเห็นบ่คนนั่งท่าอยู่ เป็นทางเข้าเดอะมอลล์งามวงศ์วานเนาะพี่น้องเราสิย่างเข้าไปเลย ไปเบิ่งนำกันทุกคนว่างามขนาดใด ประตูแบบ นี่จ้ะทุกคนมาฮอดแล้ว สวยงามมากเลยไม่รู้เขาเจ้าตกแต่งอะ โอ้พี่น้องงามแรง อันนี้เป็นทางเข้าทางออกเนาะ สุดยอดค่ะทุกคนสวยงามมากเลย อุ้ยเสื้อผ้าแบรนด์นี่พี่น้อง มีแต่ตัวงามๆ มาย่างเล่นเด้อพี่น้องเอ้ย บ่มีกะตังซื้อดอกจ้า หม้องนั่งก็มีเด้พี่น้องแบบเรานั่งพักผ่อนนะนั่งเล่นก็มีแหน่โซฟาก็โคตรหรูเลย นี่เนาะพี่น้อง นี่ คือแบบเราสามารถนั่งเล่นได้เลยทุกคน แต่ว่าก็บ่ค่อยสะอาดปานใดดอกพี่น้อง เนาะ โซฟานั่งเล่นนั่งพักผ่อนพี่น้อง นี่จ้าทุกคน ครั้งแรกเด้อนี่ แต่ว่าหากมีเสียงเพลงพี่น้องเอ้ย อันนั้นเป็นข้างล่าง ชั้นล่าง เดี๋ยวสิไปเข้าห้องน้ำก่อนเนาะพี่น้อง มีบันไดเลื่อนนำ เดี๋ยวเราสิไปเข้าห้องน้ำกันก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวดูก่อนดูป้าย ป้ายเข้าห้องน้ำ นี่เนาะ ป้ายห้องน้ำอยู่ งามแรงพี่น้อง งาม ส่วนหลายก็เป็นของเสื้อผ้าพี่น้องเอ้ยหลาย อันนี้เราอยู่ชั้นสามพี่น้องเอ้ย ชั้นสี่ชั้นห้าเขาเจ้าก็สิขายพวกร้านอาหาร มีแต่แนวแพงแพงจ้ะทุกคนจ๋า ได้แต่แนมเบิ่งเนาะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งราคาเด้อ ราคาบ่เห็น อื้อ พี่น้องแข็งเป็นแข็งเลยยีน บอกเลยว่า อู้ ราคาแพงแรงทุกคน ฉันบ่มีปัญญาซื้อดอก ฉันเลาะเบิ่งซื่อซื่อแหละพี่น้องเอ้ย พี่น้อง ข้อยหาห้องน้ำเป็นชั่วโมงกำลังเห็น เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันเด้อว่าห้องน้ำจะสวยงามขนาดไหนนะคะ อ๋อ พี่น้อง อันนี้เป็นห้องน้ำผู้ชาย ป๊าดโถ สะอาดสะอ้านแรงพี่น้องเอ้ย นี่จ้ะทุกคนเป็นห้องน้ำ ป๊าด สวยหรูแรง ห้องน้ำผู้หญิงเนาะเนาะ นี่จ้า โอ้ มีฮอดเก้าอี้นั่งเล่นพู้น พลังยอดนักเชียน ชัยชนะ พี่น้อง สะอาดแรงเนาะห้องน้ำเขาเจ้า ย่างหาเป็นชั่วโมงพี่น้อง นั่งรถมาหัว หัวฟูเบิดพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิมามัดผมก่อน ยังไม่ได้อะไรเลยนะคะ เรามาเดินดูของนะคะทุกคน เออ อ๋อ มองไปก็ไม่ไกลนี่หว่า ทุกคนมาแล้วข้าวหน้าเป็ด มาเด้อกินนำกัน